บทสนทนาสุดท้าย คือกระจกสะท้อน ความหมายของการมีชีวิตอยู่ ถอดรหัส Last Conversations เราทุกคนรู้ว่าเราจะตาย แต่ไม่มีใครเตรียมใจจะพูดถึงมันจริงๆ ในสังคมของเรา ความตายมักเป็นเรื่องต้องห้าม เราถูกสอนให้เชื่อว่า การรักษาคือชัยชนะ และความตายคือความล้มเหลว แต่เมื่อการรักษาไปถึงทางตัน แล้วชีวิตยังหมายถึงอะไร หนังสือ Last Conversations บทสนทนาสุดท้าย โดยหมอแนต แพทย์หญิงนิษฐา เอื้ออารีมิตร ผู้บุกเบิกแนวทาง Palliative Care หรือการดูแลแบบประคับประคอง ได้พาเราย้อนมองคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ผ่านบทสนทนาจริงของผู้ป่วยระยะสุดท้าย ช่วงเวลาที่ความจริงของชีวิตชัดเจนที่สุด เพราะแก่นแท้ของการดูแลแบบนี้ ไม่ใช่การตายดี แต่คือการอยู่ดี จนถึงวินาทีสุดท้าย มันคือการดูแลทั้งร่างกาย จิตใจ สังคมและจิตวิญญาณ คือการฟังด้วยหัวใจมากกว่าพูดด้วยเหตุผล ในบทสนทนาสุดท้ายเหล่านี้ เราจะได้ยินเสียงของความเป็นมนุษย์ เสียงของคำขอโทษที่รอคอยมาทั้งชีวิต คำขอบคุณสำหรับสิ่งเล็กๆ ที่เคยถูกมองข้าม และคำบอกลาที่ปลดปล่อยความรู้สึกผิดของคนที่ยังอยู่ บางครั้งไม่มีคำพูดใดเลย เพียงแต่การจับมือเงียบๆ ก็สื่อได้มากกว่าพันคำ สุดท้ายแล้ว หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงความตาย แต่มันพูดถึงชีวิตในรูปแบบที่แท้จริงที่สุด ก่อนถึงบทสนทนาสุดท้ายของเราเอง บางที วันนี้อาจเป็นเวลาที่ดีจะเริ่มบทสนทนาที่สำคัญกับคนที่เรารัก และกับตัวเราเอง ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของคุณ คุณอยากพูดอะไรกับใครเป็นประโยคสุดท้าย